สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 23 นะครับ กันยายน 2566 นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับประเทศเวียดนามนะจะออกทุกวันทุกวันนะครับ เวลา 4 โมงเย็นนะครับ ข้างหลังอาจารย์นี่เป็นถนนริมหาดเวียดนามว่างั้นนะครับสวยนะ เมืองเขา นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ เลขจากประเทศเวียดนามนะครับ เฉพาะกิจนะ ออก 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่งนะครับ ของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับ ชมกันเลยนะ ว่ามีเลขอะไรบ้างนะครับ วันที่ 23 กันยายน 2566 นะครับฮานอยเฉพาะกิจนะครับ 4 5 6 เน้นที่ 4 กับ 5 นะครับ 5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5 5 2 2 5 5 3 3 5 6 9 9 6 6 0 0 6 6 1 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6 ส่วนชุดวินนะครับ 9 0 1 2 3 5 2 4 นะ มาดูใกล้ๆสักนิดหนึ่ง ครับ เด่น 4 5 6 นะ เน้นที่ 4 กับ 5 นะครับ เน้นที่ 4 กับ 5 5 9 9 5 5 0 0 5 5 1 1 5 2 2 5 6 9 9 0 6 0 0 6 6 1 1 6 6 2 2 6ส่วนชุดวินนะครับ 9 0 1 2 3 4ตัวรองนะครับชนชอบก็จัดนะครับชนชอบก็จัดนะครับ ตามนี้เลยวิ่งรูด 5 นะครับ เป็นหลักนะ รองเลข 4 กับ 6 นะครับ ประมาณนี้นะครับ 5 9 5 1 5 3 6 9 6 1 6 3 เด่นนะ เด่น 6 2 อีก50 อีก เด่นนะครับขีดเส้นใต้ไว้นะครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ 4 โมงเย็นนะครับ ก็ขอให้ได้เฮได้กินกันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮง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 นะครับแนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามกดถูกใจเพราะเดี๋ยวจะมาลงให้วันละ4 คลิปเลยนะครับฮานอยนะครับโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ